เปียกเลย ผ้าขี้ริ้วบอกฮะ
อืม ไปหาแล้วซิปมันรูดไม่ขึ้นซิปมันเสีย
อ้าว
มันขาดด้วยแหละ
อืม
มันขาดด้วยแหละ
คือผมใส่ดีๆอยู่ไม่ไม่ใช่เหรอ
โดนตรงซิปมัน
โอ้ขาดด้วย
อืม
หมดสภาพ รูดดวงจันทร์ผม
มานั่งสวัสดีเถอะ
อืมพอดี ไม่ขึ้น เดี๋ยวเอามันลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ
อาบน้ำเสร็จทุกคนวันนี้ต้องร้อน
มาค่ะกินข้าวดึกอีกแล้วค่ะ
เลยไม่ได้ใส่ชุด
ไปขายของมากว่าจะเสร็จงาน
เดี๋ยวอีไปนอนอยู่เลย
กว่าจะทำนู่นนี่นั่นเสร็จ
ไป อืม เออเอาช้อนมาตักไอ้นี่เนาะ
ข้าวดึกอีกแล้ว
นี่แหละ นี่ก็อันนี้
ปะเปี๊ยะ
เปี๊ยะปลาบ่
ไม่อยากกินหรอกเขาถามก็เหมือนจะ ไม่อยากปฏิเสธเขาก็ถามแลกกันเนาะ ไม่อยากกินปะเปี๊ยะวะก็ถือว่า ไม่ยากก็ถือว่าน่าได้
ก็คือว่าเออของผัดไทยอยากกินอยู่เอาสิแต่ว่า
เอาให้มันสี่สิบ
อืมผัดไทยมันอยากกินอยู่เอาสินะว่า
อันนี้มันยี่สิบ
เลย
ท่อนละสิบบาทสองท่อน เป็นยี่สิบ
คืออย่างก่อนนี่คือแป้งบางๆบอกมีอะไรอีกถั่วงอก ถั่วงอกเส้น
ถั่วงอกวุ้นเส้น
วุ้นเส้นไข่บอก
ไม่มีไข่
อืม
มีไข่ด้วยเหรอนี่หมูสับจะทำแล้วเขาจะใส่หมูสับ
อืมอืม เล่นได้ไหมแค่นี้บอก อืม เอากินเล่นอยู่
อันเหนียวนั่นแหละฉันกินเอง
อ้าวเหนียวบอก อืม อร่อย
แบบนี้ก็ต้องนึ่งไปขายไปเขาไม่เอา
บอก
นึ่งใส่ซึ้งไว้เลยนะ
อืม
ไม่ต้องทอด มันก็ร้อน
เอาอย่างนี้เอาแบบทอดแต่อย่างเดียวใช่ไหม
ๆอืมร้อนๆ ก็ต้องกินร้อนๆอันนี้นึ่งไปเหมือนซาลาเปาอ่ะ
อืม อืม
นึ่งไปขายไป
ไม่เอาอืม อืมได้
ไม่ไม่ทำละทำจะแบบทอดอย่างเดียว
อืม
เปลืองผักด้วย
ได้ อืม อืมนั่นบอก
ให้กินแล้วกินนิดเดียว
อืม
ให้กินยาแหละก็เลยให้กิน ต้องกินยา
นะมองมองว่าจังเลย แกเท่าสลานี่บอก
มันแก่ด้วย แต่ที่เดินไม่ได้น่ะ เป็นพยาธิในเลือด
อืม
เลือดนะใช่ไหม
อืม
ทำให้เดินไม่ได้ ก็จัดยาให้มากินเดือนหนึ่ง
ลุกวิ่งไปทีนี้
แล้วก็ <coughs> ฉีดยาให้สองเข็ม
ลุกเล่นเลยดิ
มันอยากลุก ลุกขึ้นมันล้มลงมันปากมัน ชนกับพื้นมันเจ็บ
ลุกเลยนอนเลยแบบนี้ดิ
เมื่อกี้มันลุกขึ้นแล้วถลาล้มลงไป ปากก็ กำพื้นแปะพื้น
ทีนี้หูเลยเออนอนดีกว่าวะ
กำแป้นไงอืมโป๊กเลย
นอนดีกว่าหมอว่า
บอกแล้วอย่าลุกอย่าลุก
อืม นี่บอกงานเขานี่บอกสะดวก
อืม ไม่มีใครกินนะทอดแต่เมื่อคืน
บอก
ที่เราออกมากิน อย่ามาให้ทำอีกนะ ให้ทำนะ
บอกว่าเขาหาได้หาเอามาเลยนะบอกแต่ทำแต่ทำอย่างอื่นเขาหมายไง
เออ
ปลาข้อยังต้มยังอะไรยังแซ่บแล้วปลานี่สิบ่แซ่บกว่าหมดเลยยังไง
อ่ะ เธอไม่ได้กินเหรอต้มวันนั้น
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลองดูนะ
ต้มวันนั้นเธอไม่ได้กินเหรอ
พูดถึง มันปลาข้อก็คือทำทั้งหมดใช่ไหมล่ะมันจะไม่ต้องมาทำไร่อะไรแบบนี้มันทำทั้งหมดมันก็แซ่บกว่าไปถึงแล้ว
อืม ทำ ทั้งเนื้อทั้งอะไรไปเลย
อืม น่าน่าจะเข้าท่าพูดถึงนะ
ไม่รู้เคยอยากให้ซับส้มก็ทำ
นั่นแหละก็นี่ทำมันก็ไม่ผ่านใช่ไหมล่ะ
ผ่านทำไมยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
แต่ไม่กินเยอะ
ไม่เห็นเลยเนี่ย สิบห้าวันหรือสามวันยังอยู่คือเก่าอยู่นี่
ไม่คือเก่าคือเก่ามันยี่สิบแปดห่อ
นั่นไม่เนี่ยคือเก่า มีใจสองตัวอะไรของให้จะได้กินต่อไปนะถ้ามันยังอยู่ถึงพรุ่งนี้เช้านะ ฝาปลาแล้วจะชื่อหรือวะ น้ำมาเป็นใหญ่เป็นโตเป็นพักคนหรือว่า
เอา เอา
อืม ลุกวิ่งเลยอืม
ตื่นยัง ตื่นยังตาม
ลุกเลยเลย
ไม่เฮ็ดเขาเขาเขาทุ่งดังมัน
อืม
ยาไทยนาใจเนาะยากเว้ย เขาสิเฮ็ดให้อีเหมียวจักสิเฮ็ดให้สองตัวนั่น
อืม
ยัดใส่ยัดใส่เขาหูดังมันหมูแตกที่ไม่แตน
อืม
เขาหูดัง <laughs> มีแต่แนวหวานหวาน <laughs> หวานหวานหวาน
อืม
เปรี้ยวนู่นก็หวานอีก
นะแต่มีอยู่หนึ่งสองนี่ผ่านเข้าท่าหรือวะ
ก็กินเลยข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่กินเหรอ
กินได้อิ่มละ
อืม
กินได้อิ่มละ
อ่ะ ไม่ไม่กินเหรอไม่กินก็ได้มาแล้วบ่
ไม่กิน อืมไม่ติด
ไปทางคุณ มันวิทย์มันแบบ กระเด้งกระด้างไปละ โอ้ยมาให้เปิดมาให้
ไม่จิ้มถ้ามีถั่วหรือเปล่าอะไรมีเยอะ ผักติ้วป่ะ
สงสัยเดี๋ยวเบิกคือคือ นี่หรอวะ
อืม ผักติ้ว
ดูไหม แต่นี่คืออยู่ใจใบนี่บ่
เนาะผักติ้วไม่อร่อยละ
เกือบแก่บ่
ต้องผักอีเลิศกับ
นี่เหรอ
อันนี้ผักอีเลิศกับผักพอด
นี่เหรอ
อืม ผักสลัด
นี่บ่
เออ มีกระข้าท่า แต่บางทีก็พอแล้ว
พอบ่
อืม อิ่ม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  ซื้อยาอันนั้นให้หน่อยนะ